ครับสวัสดีครับวันนี้กลุ่มเก้าของเรานะครับจะมานำเสนอในเรื่องของ การทำ Application ของหายไปไหนหว่านะครับ โดยกลุ่มที่เก้าครับ สมาชิกของเรานะครับผมนายผลิตขุนปราดเลขที่หนึ่งครับ
ผมนายกิตกรสวัสดิ์เลขที่เก้าครับ
อ้าวแอมไปไหนอ่ะ อัน โอเค ซึ่งประเด็นปัญหาของเรานะครับ ผู้คนในโรงเรียนมักชอบทำของหล่นหายโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ประเด็นประเด็นคำถามนะครับหนึ่งทำไมผู้คนมักทำของหล่นหายครับสองของที่ทำหายไปสำคัญมากหรือไม่สามของที่หายไปจะหายไปไหนได้บ้าง สี่ของที่หายไปมีโอกาสได้คืนมากแค่ไหน ห้าผู้คนจะจะเริ่มทราบตอนไหนว่าของหายไป หกเมื่อของหายแล้วผู้คนมักแจ้งที่ใด เจ็ดของที่หายไปคือสิ่งของอะไรแปดเมื่อมีของเมื่อมีคนเจอของหายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเก้าหลังจากของหายผู้คนมักทำอะไรสิบ เมื่อทำของหายแล้วจะพึ่งใครได้บ้างครับ
รายละเอียดต่างๆของปัญหานะครับ รายละเอียดนะครับ ในชีวิตประจำวันของผู้คนอาจประสบภัยกับปัญหาที่สิ่งของของตัวเองมักหล่นหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ สาเหตุนะครับ เอ่อเพราะผู้คนมักจะประมาทและไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งของนั้นๆ จึงทำของหล่นหายได้ และความหลงลืมจึงลืมว่าสิ่งของนั้นๆหายไปไหนแล้ว แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา ในส่วนนี้ทางกลุ่มเราจะทำการสร้าง Application สำหรับเก็บข้อมูลของหาย และข้อมูลการแจ้งของหาย โดยแบ่งประเภทของหายเป็นหลาย ๆ ประเภท เช่นเงินสด โทรศัพท์ เครื่องเขียนนะครับ เอ่อ วัตถุเอ่อวัตถุประสงค์ของกลุ่มนี้นะครับ เพื่อที่จะศึกษาและพัฒนา Application AppSheet นะครับ เพื่อศึกษาแนวโน้มการทำของหาย เพื่อนำสถิติมาต่อยอดและพัฒนา Application และนำไปแก้ปัญหาโดยเบื้องต้นได้ รายละเอียดสาเหตุและแนวทางการแก้ปัญหานะครับ ผู้คนทำของหายและหาของนั้นๆไม่เจอ ซึ่งเกิดจากความประมาทหรือการหลงลืมของผู้ทำของหาย ซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้โดยการสร้าง Application สำหรับเก็บข้อมูลของหาย และข้อมูลการแจ้งของหาย ที่มาและสำเอ่อที่มาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากภายในโรงเรียนมักจะมีนักเรียนที่ทำของหล่นหายบางครั้ง และไม่สามารถหาของตัวเองเจอได้ สมมติฐานครับ ผู้ใช้สามารถทราบข้อมูลของหายประจำวันได้ ผู้ใช้สามารถเพิ่มรายการของหายที่จะพบเจอได้ ผู้ใช้สามารถค้นหาของหายของตนเองได้ ผู้ใช้สามารถติดตามของหายของตัวเองได้ ผู้ใช้สามารถแจ้งของหายเพิ่มเติมได้ครับ
โดยที่มาและความสำคัญของปัญหานี้นะครับ เนื่องจากในชีวิตประจำวันของแต่ละคนมักจะมีผู้คนที่มักทำของหล่นหายอยู่บ่อยครั้ง โดยอาจเกิดจากความประมาทไม่ใส่ใจ หรือคนคนนั้นอาจหลงลืมได้ง่าย เมื่อทราบว่าสิ่งของของตัวเองหายไปแล้ว แล้วกลับไปหาสิ่งของนั้นๆก็อาจจะหายไปเสียแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งของที่หายไปนั้นอาจเป็นของที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตประจำวันของคนนั้นๆอย่างมาก จึงต้องมีการตรวจสอบต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าของที่หายไปนั้นยังอยู่ดี และเจ้าของของสิ่งของนั้นๆสามารถเอากลับคืนได้ ดังนั้นจึงต้องมีการแก้ปัญหาที่แน่นอน เพื่อให้ของที่ทำหายไปนั้นได้กลับคืนสู่เจ้าของโดยเร็วที่สุดนะครับ
ส่วนวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาและพัฒนา Application จาก AppSheet ได้ เพื่อศึกษาถึงแนวโน้มสถิติการทำของหายภายในโรงเรียน เพื่อนำสถิติมาพัฒนาและต่อยอด Application ได้ และเพื่อนำสถิติไปประยุกต์และนำไปแก้ปัญหาในขั้นต้นได้ครับ ต่อไปเป็นสมมติฐานนะครับ หนึ่ง ผู้ใช้สามารถทราบข้อมูลของหายประจำวันได้ สอง ผู้ใช้สามารถเพิ่มรายการของหายที่พบเจอได้ สาม ผู้ใช้สามารถค้นหาของหายของตัวเองได้ สี่ ผู้ใช้สามารถติดตามหาของหายของตัวเองได้ และห้า ผู้ใช้สามารถแจ้งหาของหายเพิ่มได้ครับ
ขอบเขตการศึกษานะครับ เอ่อรายละเอียดการศึกษานะครับ เป็นการศึกษาถึงสถิติการทำของหายของปัญหานักเรียน เพื่อนำมาต่อยอดในการแก้ปัญหาการทำของหายต่อไปนะครับ กลุ่มคนในการศึกษา ศึกษาจากนักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ชั้นม ห้า ทับสาม จำนวน ยี่สิบ คน ระยะเวลาศึกษา ใช้เวลาทั้งหมดจัดทำภายในภาคเรียนที่หนึ่ง ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม สองร้อยห้าสิบหก เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ข้อมูลและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครูสามารถคลิกในโฟลเดอร์นี้เพื่อไปดูได้นะครับ
เอ่ออุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับ AppSheet Database หรือ Google เอ่อ Database โดยใช้ Google Sheet Documentation โดยใช้ Google Doc แล้วก็ Presentation โดยใช้ Canva ครับ
ต่อมานะครับ การกำหนดปัญหาของเรานะครับ ผู้คนในโรงเรียนชอบทำของหล่นหายโดยไม่รู้ตัวนะครับ ต่อมานะครับวิเคราะห์ระบบครับ ระบบของเรามีระบบเดิม เดิมทีในการแจ้งของหายหรือแจ้งพบของหายภายในโรงเรียน ผู้ที่จะแจ้งจะต้องเดินไปยังหน่วยประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนเพื่อไปแจ้งนะครับ ซึ่งไม่ค่อยสะดวกและไม่ค่อยเกิดประสิทธิภาพแบบแจ้งแล้วอาจจะไม่ได้เป็นการประกาศให้โลกรู้นะครับ ระบบใหม่นะครับ โดยการจัดทำ Application เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้แจ้ง โดยผู้ใช้จะสามารถแจ้งทั้งการพบเจอของหายและการแจ้งของหายของตัวเองนะครับ ทราบถึงรายการของหายอื่นๆได้ตลอดเวลาเผื่อตนเป็นผู้เจอของหายด้วย ทราบถึงสถิติโดยรวมของจำนวนของที่หายแต่ละประเภทในแต่ละวันนะครับ ข้อมูลนำเข้านะครับ บันทึกข้อมูลของหายที่พบเจอ บันทึกข้อมูลการแจ้งของหายนะครับ กระบวนการจะจัดเรียงข้อมูลสถิติประเภทของหายตามกลุ่ม จัดเรียงข้อมูลของหายตามประเภท ค้นหาของหายตามประเภทนะครับ ข้อมูลส่งออกนะครับ แสดงข้อมูลของหายที่มีคนพบเจอ แสดงข้อมูลการแจ้งของหายใหม่ แสดงข้อมูลสถิติประเภทของหายตามกลุ่มนะครับ และแสดงข้อมูลของหายตามการค้นหานะครับ flowchart จะเป็นดังนี้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการออกแบบระบบนะครับ การออกแบบระบบนะครับ อย่างแรกคือแจ้งของหายครับ ก็จะมี ไอ ดี นะครับ มี thing ก็คือของที่หายไปนะครับ thing type ก็คืออ่าของหายประเภทไหนครับ ชื่อคนที่คนที่ report ห้องคน report เลขที่นะครับ แล้วก็รูปของที่หายนะครับ แล้วก็ description ว่าหายยังไงหายยังไงบ้างครับ แล้วก็เจอหรือยัง แล้วก็วันวันเดือนปีที่ report ครับ ส่วนเจอของหายนะครับ ก็จะมี ไอ ดี ของประเภทของที่หายนะครับ ชื่อคนเจอครับ ชื่อของคนที่เอ้ยห้องของคนที่เจอเลขที่ของคนที่เจอนะครับ รูปภาพ แล้วก็สถานที่เจอนะครับ แล้วก็ว่าได้ได้รับคืนหรือยัง แล้วก็วันเดือนปีที่ report ครับ ต่อไปก็เป็นอ่าระบบหน้าเมนูต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
สี่นะครับ พัฒนาและทดสอบระบบนะครับ Data ทั้งหมดในแอปนะครับ จะมี หก Data นะครับ มี Creator Miss Goner File Goner Report Homepage Navigator แล้วก็ Thing Type ครับ หน้าผู้จัดทำนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนหน้า Homepage นะครับ ก็จะมีแค่ สาม อันนะครับ แล้วก็ Navigator นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ Thing Type ก็มีประมาณนี้เหมือนกันครับ Data ในหน้านี้นะครับ จะเป็น Data ในการ Set up แอปสำหรับชนิดข้อมูลและเมนูต่างๆ ภายในแอปนะครับ หน้า Goner Report ก็ประมาณนี้เลยครับ และ Goner File Data นี้ครับ เป็น Data หลักที่ใช้บันทึกและแสดงข้อมูลการแจ้งของหาย และการแจ้งเจอของหายนะครับ ระบบหลักของแอปนะครับ ก็มีเมนูกับหน้า title ครับ แล้วก็ในเมนูก็จะมีข้อมูลการเจอของหาย ข้อมูลการแจ้งของหาย ผู้จัดทำแอป แล้วก็สถิติของหายครับ หน้าระบบย่อยของแอปนะครับ จะมี Creator Miss Detail Corner File Detail Corner File Form Corner File Inline ส่วนใน Corner Report นะครับ ก็จะมี Corner Report Detail Corner Report Form Corner Report Inline ใน Homepage ก็มี Homepage Detail นะครับ Navigator มี Navigator Detail ส่วน Thing Type นี่ก็จะมี Thing Type Detail ครับ
ต่อมานะครับ การติดตั้งระบบครับ โดยการทำคู่มือการใช้งานนะครับทำในรูปแบบของเอกสารคู่มือการใช้งานสำหรับผู้ใช้งาน โดยบอกรายละเอียดต่างๆของฟังก์ชันในแอป วิธีการแจ้งข้อมูลและดูข้อมูลต่างๆใน Application นะครับ ส่งลิงก์และส่งแอปผ่านทางอีเมลนะครับ ให้ผู้ใช้นั้นสามารถดูแอปและแก้ไขเฉพาะส่วนที่แก้ไขได้เท่านั้นแบบการแจ้งการเจอข้อมูลนะครับ อะไรแบบนี้ครับ ต่อมานะครับบำรุงรักษาระบบครับ ในการบำรุงรักษาระบบของ Application จะมีการปรับปรุง Application อย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดข้อผิดพลาดทั้งของระบบและของผู้ใช้เอง เพื่อให้ Application สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายต่อการใช้งานของผู้ใช้งานนะครับ
ผลการศึกษานะครับ จาก Application ของหายไปไหนวะนะครับ จากวัตถุประสงค์นะครับ เราจะสามารถศึกษาและพัฒนา Application จาก AppSheet ได้ สามารถศึกษาแนวโน้มการทำของหายได้ สามารถนำสถิติมาต่อยอดและพัฒนา Application และนำไปแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นได้นะครับ จากสมมติฐานก็เป็นไปตามเป็นเป็นไปตามสมมติฐานนะครับ โดยสามารถทราบทราบถึงข้อมูลของหายประจำวันได้ สามารถเพิ่มรายการของหายได้ สามารถค้นหาของหายได้นะครับ สามารถติดตามของหายได้และสามารถแจ้งของหายเพิ่มได้ครับ
สรุปและอภิปรายผลนะครับ สรุปผลนะครับ Application ของหายไปไหนหว่า สามารถใช้ในการแจ้งของหายและแจ้งพบของหาย โดยบันทึกและแสดงผลข้อมูลการแจ้ง ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหานักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนที่ทำของหล่นหายได้เบื้องต้น เป็นการอำนวยความสะดวกในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับของหายทำให้ผู้คนทราบได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น อภิปรายผลนะครับ Application ของหายไปไหนหว่า สามารถใช้เพื่อบันทึกข้อมูลการแจ้งของหาย และการพบเจอของหายได้ และสามารถแสดงผลข้อมูลแจ้งของหาย และการพบเจอของหายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นลำดับตามลำดับการแจ้ง รวมถึงมีการบันทึกข้อมูลเป็นสถิติ ซึ่งสามารถแสดงเป็นจำนวนการแจ้งของหายโดยแบ่งออกตามประเภทของสิ่งหายนั้นๆ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถติดตามของหาย และสามารถแจ้งของหายในยามจำเป็นได้
เอกสารอ้างอิงนะครับ ดังนี้ครับ คุณครูสามารถคลิกที่ไอคอนทั้งสองไอคอนนี้ได้เพื่อไปที่ตัว Application และตัวรายงานเองนะครับ พวกเรากลุ่มเก้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สาธิตการใช้แอปด้วยจ้า
ครับ เดี๋ยวไปจะโอ้โหแป๊บหนึ่งไอ้แท็บซูมมันบัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมัวละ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 นะครับ เปิดมาหน้าไตเติลจะมาหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยว แล้วก็ไปที่หน้าเมนูเพื่อไปหน้าต่างๆนะครับ แบบแจ้งของหาย แจ้งการพบของหาย ข้อมูลการแจ้งของหาย ข้อมูลการเจอของหาย และสถิติของหายนะครับ จะสาธิตวิธีการใช้การแจ้งของหายก่อนนะครับ ก็สิ่งของที่ทำหายนะครับ ก็สาธิตได้เลยแบบนะครับ สมมติว่าใช้กล่องทิชชู่นะครับ ประเภทเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะ ชื่อผู้แจ้งนะครับ ครับ ห้องเรียนผู้แจ้ง ห้าทับสิบสาม เลขที่ผู้แจ้งหนึ่งนะครับ ภาพสิ่งของจำจำเป็นต้องใส่อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ ใส่ได้สูงสุดสามอัน โหลดนานยัง อ่ะไปหาภาพ อ่านี่คือการสาธิตการใช้คร่าวๆ โอ้โหมันมันสมมุตินะครับ สมมุติ อ่ะรายละเอียดของสิ่งของหายนั้นนะครับ ก็ใส่ไปตามนั้นได้เลยครับ อ่านะครับ วันเวลาที่แจ้งของหายก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ได้รับของคืนแล้วจะถูกเซต default เป็นยังไม่ได้คืนนะครับ ก็เซฟได้เลยครับ แล้วมันก็จะไปโผล่ในข้อมูลการแจ้งของหายนะครับ นะครับอ่าของทิชชู่นะครับ ต่อไปก็เจอของหายนะครับ เหมือนกับการแจ้งของหายเมื่อกี้เลยนะครับโอ้ยอ่าประเภทสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้อีกแล้วกูเจอภาพประกอบอ่าใส่ไปเรื่อยอ่าครับ สถานลักษณะของสิ่งของนะครับ ก็ใส่ไปตามนั้นครับ ใส่อะไรก็ได้ครับ สถานที่ที่เจอ อ่า สถานะของการคืนเจ้าของจะถูก set up default ไปยังไม่เจอเจ้าของนะครับ ก็ยังไม่เจอครับ วันเวลาที่เจอสิ่งของก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ครับ ก็จะไปปรากฏในข้อมูลการเจอของหายนะครับ อุ๊ย แล้วก็สถิติของหายนะครับ ที่จะ สู่สถิติทั้งการ จำนวนการแจ้งของหายและจำนวนการเจอของหายนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เงินกับอุปกรณ์การเรียนมันไม่โผล่เพราะว่าไม่ไม่ได้ใส่ตัวอย่างไปในนั้นด้วย แต่ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับ ว่า แจ้งโทรศัพท์ไปสองอัน แจ้งเครื่องมือเครื่องใช้ไปสองอัน และแจ้งประเภทอื่นๆไปอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เจอเครื่องมือเครื่องใช้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เจอ อื่นๆอีกหนึ่งอันนะครับ ระบบการใช้สุด simple นะ นะครับ ระบบรวมๆก็จะมีเท่านี้ แต่ จะไปเพิ่มก็ได้แบบ ประเภทของหายจะไปหาตาม ตามประเภทเลยก็ได้ครับว่า ทั้งแจ้งทั้งเจออะไรบ้างครับ นะครับ ก็โดยรวมแล้ว Application ก็ทำงานประมาณนี้ครับผม